สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขยายจุลินทรีย์แบบมีหัวเชื้อนะครับ คือตอนแรกเราได้ทำคลิปแนะนำการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แบบไม่มีหัวเชื้อไปแล้วนะครับ อันนี้ผ่านมาได้1 เดือนแล้ว สีของเขาก็แดงแดงสดเลยนะครับเนี่ยครับ แดงสดเลย1 เดือน ทีนี้เราก็จะขยายต่อนะครับ มาดูวิธีการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบมีหัวเชื้อกันนะครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะครับ1 ขวดก็จะขยายได้เป็น3 ขวดนะครับ ความหมายก็คือใน1 ขวดที่เราใส่ไว้เนี่ยนะครับ คือน้ำ2 ส่วน น้ำ2 ส่วน อีกส่วนหนึ่งที่เหลือก็คือประมาณนี้นะครับที่เราจะใส่ก็คือใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แต่ก่อนจะใส่นะครับ เราก็ต้องมาตอกไข่กันก่อนครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะครับ การขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะง่ายกว่า ตอนที่ว่าเราทำครั้งแรกที่ไม่มีหัวเชื้อนะครับ ที่ง่ายง่ายตรงไหนครับ ก็คือเราใช้ไข่อย่างเดียวเลย แต่ตอนนู้นเราต้องใช้หลายอย่างนะครับ ใช้ทั้งน้ำปลาใช้ทั้งกะปิ ใช้ทั้งผงชูรสเดี๋ยวนะครับ ใกล้แล้ว พอเราได้ไข่แล้วนะครับ เราก็ใช้1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย หรือจะเกินก็ได้นะครับ นี่คือ1ช้อนโต๊ะ ที่เหลือเราวางไว้ก่อน ทีนี้นะครับ เราก็เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปนะครับหัวเชื้อ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเติมเข้าไปนะครับเพราะพื้นไม่เรียบ เติมไปเลยอันแรก เราไม่ได้เติมเต็มขวดนะครับเพราะว่าเราต้องเหลือช่องอากาศ ไว้ข้างในด้วยนะครับ นี่ครับผมจะเหลือช่องอากาศไว้ประมาณนี้อันนี้คือ1ขวด ขวดที่2นี่ครับเราก็จะเหลือไว้ ทำไมถึงไม่มีขวดที่3ก็คือส่วนที่3ก็คือส่วนที่เหลือนี่แหละครับ เราก็จะเติมไข่แล้วก็เติมน้ำเข้าไป อันนี้ที่ดูเหลือเยอะเพราะว่าอันนี้ขวด 1.5 นะครับอันนี้ 1.25 ขวดต่างกันนิดนึง พอเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดฝา แล้วก็เขย่านะครับ อันนี้ก็ปิดฝานะครับ แล้วก็เขย่า เขย่าเสร็จเดี๋ยวเราก็เอาไปตากแดดต่อนะครับส่วนอันนี้ เราก็ต้องเติมให้เขา1ช้อนเหมือนกัน1ช้อน ทีนี้เดี๋ยวผมไปหาน้ำใส่ก่อนนะครับ แล้วก็กรอกน้ำเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็เอาไปตากแดดต่อ เห็นไหมครับว่าการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะไม่ยากเลย ใช้ไข่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้เราก็จะต้องตากแดดไว้อีกประมาณ 15 วันนะครับ ถึงจะใช้ได้ ครับก็ขอจบคลิปการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านสวนพิมพลอยของเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับเผื่อมีอะไรดีๆที่จะลงในเพจกันนะครับ สำหรับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ถ้าเกิดเราขยายได้มากพอก็อาจจะแบ่งจำหน่ายนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ขอใช้ก่อนนะครับ ขอขยายเพื่อที่จะใช้ก่อน มีอะไรเพิ่มเติมก็ติดตามได้ในเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ